Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันละครับ กับงานมหกรรมสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ แปด พบกันวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา จัดใหญ่ไฟกระพริบปีละหนคนกันเอง รวมพลังขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวล ตามกติกาสากลว่าด้วยการพัฒนาสังคมและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่าง และไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
ผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่ต้องห้ามพลาดในงาน เอฟ ดี Expo สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนี้ นั่นก็คือการเปิดเทศกาล Wheelchair Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ หรือการประชันแฟชั่นมนุษย์ล้อ ครั้งแรกในเมืองไทยและในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่จะมีเครือข่ายมนุษย์ล้อ หรือผู้ที่ใช้เก้าอี้รถเข็นจากทั่วโลก มาแต่งตัวจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและวงล้อ เพื่อร่วมรวมพลังส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลครับ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
นอกจากเทศกาล Wheelchair Fashion Week ครั้งแรกในเอเชียแล้ว ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ แปด สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมปลายปีนี้ ก็ยังมีเทศกาลวัยเก๋าเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจ หรือ Active Aging กับกิจกรรมการเรียนรู้สู่การมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยและคนทุกวัย ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ แปด พบกันวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา ศูนย์การประชุมและนิทรรศการที่ดูแลใส่ใจสังคมอย่างจริงจังยั่งยืน ด้วยการเร่งปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design พร้อมรองรับการจัดงานอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกของประเทศไทยในระดับมาตรฐานสากลอย่างยั่งยืนครับ
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คุณ Krisana Lalai ได้จัดงาน Friendly Design Expo สำเร็จมาด้วยดี เจ็ด ครั้ง และปีนี้จะเป็นครั้งที่ แปด ก็ผมคิดว่าในขณะนี้นี่บ้านเราก็มีผู้สูงอายุมากขึ้น แล้วก็มีผู้เจ็บป่วย หรือผู้พิการจำเป็นต้องมีการใช้บริการของ Friendly Design แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือในขณะนี้มูลนิธิไอติกก็ร่วมมือกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์ทำ location ลงใน map ว่าที่ไหนมีเรื่องของที่จอดรถของแฮนดิแคปหรือว่ามี slope หรือมีห้องสุขาที่เอื้อเฟื้อต่อผู้สูงอายุหรือผู้พิการ
ผ่อนคลายสะดวก
สำหรับงาน Thailand Friendly Design Expo นะครับก็จริงๆก็ทาง Chelsea Home เนี่ยได้มาร่วมกับทางคุณกฤษณะนะครับมาตลอดเนื่องหลายปีนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ได้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้านะครับของการที่เราจะได้เอาพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว ด้านการให้บริการสาธารณะนะครับโรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงด้าน healthcare เนี่ยเข้ามาผสมผสานมากขึ้นในปีนี้นะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เกิดมิติใหม่สำหรับการที่จะเกิดจัดอีเวนต์นะครับในเชิงด้านการส่งเสริมอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับโดยการดึงเอาพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์นะครับโรงพยาบาลเนี่ยเข้ามาเติมมาเสริมนะครับความแข็งแกร่งให้กับงานนี้มากขึ้นครับ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง